เรียบร้อย น้ำดันเนี่ย ยางแตก
น้ำดัน
เดี๋ยวเดี๋ยววิดีโอมันไทยบ่เนี่ย
อายุ ไอ้วิดีโออะไรวิดีโอตอนนี้
เอ้ยเอ้ย
ครับยังเกม
เอ้ยดัน ยางแตก เออสภาพ
ควรหลาย
อยากจะแตกโอ้
โอ้
ดูนะดูนะดูนะโอ้ยยางโคตรเทพอ่ะ
อยากเรียบเบิร์นนั่น
ได้เบิร์นรอบ
ไม่แตกเราไม่กลับ
เออ
เละเป็นเละ
มาแล้วมาแล้ว
เอาสักครั้ง
เห็นสิครับรออะไร
คันหนึ่งครับรถดับ
ครับไปพี่เกียร์ครับไปพี่เด้อไปแย่งเรา
น้ำมันท่วมเนี่ย
โอ้ยขี้คร้านล้างรถรถคอย
อ้วนน้ำมัน
เฮ้ยภูมิใจอะชนะหัวโตเลย โคตรภูมิใจอะ
โอ้ยน้ำดันนี่เบิ่งเอาขี่ไป ซ้ำนะเป็นอย่างอยู่บ่
ก็ขี้คร้านล้างเลยเนี่ยแหละ
เราบ่ได้ล่าง บ่ไหวบ่ไหว ต้องป้องรวดไม่แดกทางนี่
บอกไม่นั่งเทียบบอก
เออ
แล้วมาตอนไหนนี่
เป็นหนังที่ไม่น่าบอก
บ่
น่าจะบังรถกระบะอยู่
บ่ เอาเอารถไปจอดไว้ฮะก่อนเขาจังสิมีหม่องไปจองไว้ไหมเอารถกระบะไปจอดไว้ฮะเนี่ยข้างนะเขาก็นั่งเบิ่งคือมือนั่นล่ะไปไปเดี๋ยวมันสิเต็มก้อนความหมายนะ ไปอยู่มาใส่ไปอันนี้ก็ขี่รถกระบะไป เดี๋ยวเอารถกระบะไปจอดไว้ฮะถ้าเบิ่งรถกระบะแข่งตอนกลางคืน